เขาเจ้ามาแต่ทางหลายๆแท้ ยายลอย เจ้าคิดป่วงอีหยังมาเนี่ย เขาว่าเจ้าตายแล้วว่าแม่นบ่ <laughs> การทำบุญก็บ่แม่นว่าเฮาสิมาทานอย่างเดียวดอก แต่ว่า ถ้าว่าทานก็ขอให้ทานให้มันเป็นการ ดับทุกข์ซะจะไปทานเพิ่มทุกข์ ถ้าทานเพิ่มทุกข์พวกเจ้าสิขอ อธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ขออายุยืนขอความรวย ขอถูกหวย ขอได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขอได้สวรรค์ ขอให้ไปรวยศาสนาพร้อม <coughs> บ่ได้คิดเลยว่าสิเป็นปัจจัยให้สู่พระนิพพานในปัจจุบัน เลยว่าอย่าพากันมาทำทานเพิ่มทุกข์ ให้ทำทานโดยการดับทุกข์ บ่ต้องขอดอก <coughs> ทานนี่เป็นการดีเป็นเครื่องประดับจิต เป็นเครื่องสื่อสารที่ดีที่สุดของหมู่มนุษย์เป็นหนทางเป็นแนวทาง เพื่อการ เมตตาและแบ่งปัน พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นบ่ได้สอนแค่ว่าให้ทุกคนสู่พระนิพพานอย่างเดียวดอก แต่ว่าก็มีการเมตตา มีความรักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอโดยผู้อื่นมีความแบ่งปันคือกรุณา สิ่งใดที่เฮามี พอแบ่งปันผู้อื่นได้เฮาก็แบ่งปันไปเอิ้นว่าทานก็แม่นเมตตาก็แม่นกรุณาก็แม่น เพิ่นก็บ่ให้เฮาอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเพิ่นเลยว่ามีมุทิตา เห็นผู้ใดผู้หนึ่งได้ดีได้สิ่งใดมากก็สร้างให้ มีความยินดีอยู่ในใจของเจ้าของนั่นแหละ นั่นแหละจังว่าและสุดท้ายแล้วให้มีอุเบกขานำเด้ เมตตา กรุณามุทิตาถ้าขาดอุเบกขาไปตัวหนึ่งก็เป็นอันว่า มันเป็นเมตตาเพื่อตัวเอง มันยังเป็นอัตตาอยู่ มันยังเป็นการเพิ่มทุกข์อยู่ คือคือเฮาซอยลูกซอยหลานเจ้าของเองถ้าว่าบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานก็บ่ก็บ่ซอย หรือว่าการทานการช่วยเหลือการแบ่งปันการแนะนำ ให้ทรัพย์สมบัติบางอย่างหรือแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิต ในการศึกษาอย่างก็แล้วแต่ ส่วนมากคนก็มีความหวังหวังว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นที่มาซอยตัวเองคืน หวังสิได้ชื่อเสียงคืนจังซี่นะ ก็เลยว่ามันขาดอุเบกขาอยู่ตัวหนึ่งเด้อมันเลยบ่สมบูรณ์ ถ้าว่าทานขอให้ทุกคนมาทานดับทุกข์ผลของทานนี่เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานปัจจุบันชาติอย่างเดียวเอออย่าไป ปรารถนาในอนาคตการโน่นเทินบ่ต้อง มันบ่ถึงจักเทื่อได้อันนั้นเฮาถ้าเฮาสร้างเหตุในปัจจุบันดีแล้ว อนาคตบ่ต้องไปคิดถึงมันก็เป็นของมันเอง เอาไว้เป็นสิ่งตกค้างซะ ทาน ให้มันเป็นของตกค้างมันสิไปไส ถ้ามันบ่เป็นของเฮาเฮาเป็นผู้เฮ็ดแท้ๆส่วนการอุทิศบุญก็เป็นธรรมดาเป็นการ เพื่อแผ่น้ำใจ อุทิศบุญโดยบ่มีประมาณอุทิศบุญโดยบ่เจาะจง ขอบุญขอบุญอันเกิดจากการให้ทานของข้าพเจ้านี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีเนี่ย เออ เพราะว่ามันต่างกรรม กรรมมันก็มีความหนักความเบาต่างกัน บ่แม่นว่าเฮาสิอุทิศบุญให้บิดามารดาปู่ย่าตายายหรือบุคคลที่รัก เราคิดว่าเขาสิได้เลยทันที มันก็บ่แม่น นี่ล่ะเพราะว่ากรรมมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอยู่ บางที่คนที่บ่เคยโมทนาคนที่บ่เคยยินดีกับเวลาผู้อื่นได้ดีเนี่ยนะมันโมทนาบ่เป็นดอกมันสาธุเด้อบ่เป็นดอก เออเพราะว่าหยังตั้งแต่ตอนเป็นคนอยู่นั่นน่ะว่าแต่เห็นเขาได้ดีหยัง ยกแนวบ่ดีมาเทียบใส่โลดดอก เออสมมุติว่าเขาไปหาเงินกรุงเทพหรือต่างต่างประเทศมาสิเห็นเขามีนั่นนั่นไปขายยาบ้าหั่น เออนั่นอิจฉาริษยาเขาคนจังซี่โมทนาบ่เป็น มีแต่ความอิจฉายกตัวอย่างแนวบ่ดีที่มันสั่งสมมาเรื่อยๆนั่นแหละ เออมาเป็นเครื่องยกอ้างตามเหตุผลของเจ้าของ เออข้าของเป็นคนจังใดเลยคิดว่าผู้อื่นสิเป็นคนจังซั่น คนดี เป็นคนคิดดีเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เจือจุนก็คิดว่าผู้อื่นสิดีเด้ เออคนบ่ดี เป็นคนที่มักตำหนินินทาอิจฉาริษยาโมทนาผู้ใดบ่เป็นเห็นแก่ตัว จังซี่ก็คิดว่าผู้อื่นสิเป็นคือเจ้าของคือกัน นั่นแหละบ่ได้เบิ่ง หยังยากดอกเบิ่งคนนั่นน่ะ เจ้าของเป็นแนวใดคิดว่าผู้อื่นสิเป็นแนวนั้น แต่ว่าเฮามีธรรมะ คือความจริง ที่เพิ่นนำออกมาแสดงอยู่นี่ คำสอนพระพุทธเจ้าสามารถขัดใจ สิ่งที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่น ขัดใจสิ่งที่เฮาเคยยึดถือมาก่อน ถือตนถือโตเห็นแก่ตัว บัดนี้เฮามาลองพิจารณาเบิ่งเออการให้ทาน เป็นการ สละความเห็นแก่ตัวออกเป็นการเพิ่มความ เป็นการเพิ่มมิตรภาพเป็นการผูกมิตรน้อนี่เฮาก็เอาเมตตาเอาทานมามาขัดใจเจ้าของลงเบิ่งแต่เก่าก่อนเฮาเห็นแก่ตัวเด้ซั่น และจังว่าถ้าบ่มีธรรมพุทธเจ้ามันออกจาก วัฏฏะสงสารอันนี้บ่ได้อันเกิดจากวัฏฏะสังขารความคิดเรียกว่าวัฏฏะ สังขาร ความเกิดเรียกว่าวัฏฏะ สงสาร และให้พวกเฮาพยายามฟังดูๆ <coughs> การทำการฟังธรรมของพุทธเจ้า ฟังให้บ่อยฟังให้มากจนว่าเกิดความทำความคิดเห็นตรงได้ เมื่อทำความคิดเห็นตรงคำว่าความคิดเห็นตรงนี่ตรงกับคำสอนของเพิ่นด้วยประสบการณ์จริงของตัวเองเด้ บ่แม่นตรงไปเทียบทางอื่นเด้ อย่างเช่นว่าเพิ่นว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ไม่มันเป็นทุกข์แบบใดวะเนี่ยน้อมเข้ามาคิดเบิ่งกับของทุกข์เพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนั่น ทุกข์เพราะว่าพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกข์เพราะว่าอยากได้สิ่งใดแล้วบ่ได้ดังใจสิ่งนั้นเรียกว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยน้อมเข้ามาหาความจริงในประสบการณ์จริงของชีวิตเจ้าของเอง นั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าธรรมะนี่แปลว่าความจริงบ่ได้แบ่งแยก ว่าสิประเทศชาติใดศาสนาใดบ่เกี่ยว เป็นความจริงเดียวกัน ความเกิดคือการเริ่มตายนั่น ถ้าเฮามีเกิดแล้วความตายก็ติดตามดุจดังเงาจักมันสิตายยามใดล่ะเนี่ยจังซี่เฮาก็คิดเบิ่งโลดนี่ธรรมะ เป็นความจริงของทุกสรรพสัตว์ คนทุกคนอยู่ในนี่พยากรณ์ได้เลยตายเบิด บ่มีผู้ใดว่าสิบ่ตายนั่นคนทุกคนอยู่ในนี่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเบิดปวดหัวปวดแขวมีเบิดหิวข้าวร้อนหนาวอันนี้ละเอิ้นว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ นี่แหละถ้าให้ทุกคนหันเข้ามาหาความจริงของเจ้าของเอง เออประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง อันนี้แหละจังว่าเฮาสิเฮ็ดทำความคิดเห็นให้ตรง กับประสบการณ์จริงของเจ้าของเองกับคำสอนพุทธเจ้า ความแก่เป็นทุกข์นั่นทุกข์เพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่ยอมรับ เฮ็ดจังไดก็แก่ ถ้าผู้บ่ทันได้ตายก่อนแก่นั่น ที่จริงความแก่มันมีอยู่ตลอดกาลเวลาเด้เฮาหังบ่ฮู้จัก เออแก่อยู่ตลอดเฒ่าอยู่ตลอดเลย และเฮาเข้าใจว่า แปดสิบปีจังเอิ้นเฒ่าเก้าสิบปีเอิ้นเฒ่าเออเฮาแก่อยู่ตลอดเวลาเนื้อหนังของเฮามันลอกอยู่ตลอดเด้เฮาบ่ฮู้จักกลไกของมันซื่อๆแล้วถ้าเฮาน้อมธรรมคำสอนพุทธเจ้าเข้ามาเพื่อเห็นความจริงแล้วเฮาสิค่อยๆสลัดสละความเห็นแก่ตัวออกได้ฉะนั้นเมตตาหรือทานจังซี่ก็เป็นของคู่กัน กรุณาการเข้าไปช่วยเหลือในการช่วยเหลือสรรพสัตว์บุคคลสัตว์ต่างๆจังซี่เออก็ขอให้ ช่วยเหลือดุจดังว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองพุ่นล่ะแต่เฮายามใดที่เฮามีจิตใจว่ารักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่น เนี่ยมันสิบ่กล้าทำลายทำลายผู้อื่นเด้เนี่ยขึ้นชื่อว่าศีลแล้วเด้นี่ เลยเฮาบ่กล้าไปลักของเขาเขาก็หวงเขาแต่เฮายังหวงของเฮาเนาะจังซี่ บ่มีผู้ใดอยากไปถูกตีทำลายถูกฆ่าไผดอกบ่มีผู้ใดอยากให้คนมาฆ่าเจ้าของดอกเนี่ยเฮาก็เข้าใจตัวนี้นี่เอิ้นว่าศีลแล้วนี่เออ นี่แหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าบ่มีธรรมะ สิหาทางออกจากความทุกข์บ่ได้โลกแก้โลกบ่ได้ความเห็นแก่ตัวแก้ความเห็นแก่ตัวบ่ได้ มีแต่สละความเห็นแก่ตัวเท่านั้น และจังว่าแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเฮาฟังให้มากฟังให้บ่อยทำให้ชินทำความคิดเห็นให้ตรงนี่สองอย่างแล้ว ต่อมาเฮามีบทธรรมบทใดบทหนึ่งอันเป็นคำสั่งสอนของเพิ่นมีปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจสี่โดยธรรมจักรจังซี่เฮาก็ท่องให้คล่องปาก ท่องให้คล่องปากเด้จังอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณเนี่ยไล่ไปไล่ไป ให้คล่องปาก ขึ้นใจฝึกหัดด้วยดีทำความเห็นให้ตรงบัดนี้ระลึกนึกถึงคำแปลของมันนั่นแปลว่าจังไดนอนี่เนี่ยแปลไปแปลไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันทั้งสิ เริ่มมีความเข้าใจดอก เริ่มมีความเข้าใจเห็นจริงตามความเป็นจริงบอกว่าการฟังธรรมมีอานิสงส์มาก บางคนฟังแล้ว ปัญญาถึงทำความเห็นตรงในขณะนั้นได้บรรลุเลยเด้แค่ทำความเห็นตรงนี่เด้อพวกเจ้าเอ๋ยมันบ่ได้มีหยังมากเด้ทำความเห็นตรง กับชีวิตจริงประสบการณ์จริงของตัวเอง เนี่ยเพิ่นว่าจังใดแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์จังซี่ไล่เอาที่เด้อไล่ของเจ้าของเองนั่นแหละไล่ชีวิตของเจ้าของไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเออฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเยอะเกิดความย้านหวั่นไหวสะท้านแม่นบ่ล่ะเออ นั่นแหละค่ะถ้าเฮายอมรับความจริงว่าโอ้มันแม่นหรือบ่แม่นเนี่ยเอาไปคิดเบิ่งนั่นล่ะ ฝนตกฟ้าฮ้องเปรี้ยงป้างผู้ใดก็ย้านตายแล่นหนีเขาอยู่ใต้ลุ่มตารางเถียงไร่เถียงนาจังซี่ลมใหญ่ลมแดงหรือว่ายินข่าวว่าเขาฆ่ากันอยู่มาตรงนี้เฮาก็ย้าน นั่นอันนี้แหละจังว่าเป็นทุกข์ ทุกข์แบบนั้นนี่แหละจังว่าทำความคิดเห็นให้มันตรง แล้วฟังธรรมให้บ่อยฟังให้บ่อยฟังอยู่เรื่อยๆคือพวกเฮาทำงานอยู่นี่น่ะบ่มีเวลามาปฏิบัติแต่ว่าก็อาศัยการฟังซุมื้อนี้มันง่ายแล้วเอาใส่หูไว้โลด เออมันมีสู่คนนี่แหละอันอยู่ในฝ่ามือนี่แหละ เออฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆตึกตรองพิจารณาทำความเห็นให้ตรงบัดนี้ท่องจดจำธรรมบทใดบทหนึ่งที่เฮาเฮามักอย่างเช่นปฏิจจสมุปบาทนี่ แล้วก็แปลความหมายของมันเอ่อทำความเห็นให้ตรงมากเข้ามากเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า แม้นบุคคลนั้น สิตายโดยหลงลืมสติก็สร้าง นะอย่าลืม จะตายโดยการหลงลืมสติก็ช่างแต่อานิสงส์แห่งการฟังการท่องการสาธยายเออการทำความคิดเห็นนี่ตรงส่งคนไปสวรรค์ แม้นสิหลงลืมสตินิดหน่อย เออแล้วก็ในอนาคตของเขานั่น ไปเกิดอยู่ในเทพบรรพสัตว์สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งก็แล้วแต่หมู่เทพเทวดา ที่มีธรรมเท่านั้นแหละมันจังขึ้นไปจังสั้นได้ บางที่ภิกษุผู้มีฤทธิ์เพิ่นอาจจะขึ้นไปแสดงธรรมข้างบน เฮาอาจจะบรรลุข้างบนก็ได้ หรือหมู่เทพบรรพสัตว์เดียวกันพวกเดียวกันคุยกันเรื่องธรรมะคุยไปคุยมาบรรลุเลยก็มี เออหรือมีช่วงรอระยะเวลาแม้บรรลุไม่บรรลุในขณะนั้นได้เอออาจจะท่านศาสนาของพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าองค์นั้นแสดงธรรมเพียงครั้งเดียวได้เลย จังสี่ก็มีนี่แหละจังว่าพากันฟังแน่มีความคิดเห็นตรงแน่เฮ็ดตามแน่ บ่แม่นขัดแย้งอยู่ตลอด ทุกคนเข้าใจว่าแต่ละคนแต่ละมือตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเคยอยู่กับตัวเองอยู่บ่ เออ ตื่นปั๊บคิดหาผู้อื่นปั๊บ นะคิดหาหม่องหาเงิน นะคิดถึงบุคคลที่รัก คิดถึงบุคคลที่จะทำเอื้ออำนวยประโยชน์ให้เนี่ยไปหาหมู่ไปเฮ็ดงาน เออบุคคลที่รักลูกเต้าเล่าหลาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ว่าไปนี่คือบุคคลที่รัก บุคคลที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้คือไปทำงานนำกันไปหางานหันหน้านี่กันหน้าแหล่งทำมาหากินเนี่ยตื่นขึ้นมามันสิเป็นจังซั่นโลดแต่ละคน ผู้ใดเคยมีอาชีพในการหาปูหาปลาคิดหาห้วยหนองคลองบึงบางหันบางนี้ ผู้ใดมีอาชีพฆ่าสัตว์ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดอิหยังก็แล้วแต่ฆ่างัวฆ่าควายก็ตามมันสิคิดถึงบางหันปั๊บโลดมันเป็นจังซั่นนี่แหละจึงบอกว่า เคยคิดถึงเจ้าของอยู่บ่แต่ละคน เคยคิดถึงว่าเจ้าของอยู่กับเจ้าของอยู่บ่ ถ้าบ่มาฟังสิ่งนี้สิบ่เข้าใจเลย ตื่นปั๊บมาคิดหาเงิน ผู้หาเงิน คิดถึงบุคคลที่รักคิดถึงบุคคลที่เกลียดสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียด คิดถึงทรัพย์สมบัติที่ยังไม่มี คือสิไปหานั่นแหละคิดถึงทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วหวงแหนรักษาไว้ แต่ว่าสิเคยเข้ามาว่าเฮายังหายใจอยู่บ่เนี่ยนี่คือการอยู่กับตัวเอง นั่นแหละ อย่าลืมว่าจิตสุดท้ายก่อนตายของแต่ละคน จิตคือความคิดทั้งหลาย สุดท้ายที่คิดถึงบุคคลที่คิดถึงเป็นดุจดังผืนนาที่จิตใจมันไปจ่อไปแล้วนะอารมณ์ความรู้สึกนี่ที่เป็นตัวภพเด้อ บุคคลหรือสัตว์สิ่งของทรัพย์สมบัติเป็นดุจดังผืนนาที่จิตของเฮาคือความคิดถึงนี่มันสิวิ่งไปติดในบุคคลในสัตว์ในสิ่งของอันนั้น อ่า พอมันไปคิดถึงผู้นั้นปุ๊บจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกสองอย่าง พอใจมั่งกับไม่พอใจมั่งมีอยู่สองอย่าง อารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจอย่าลืมว่า อารมณ์ที่ไม่พอใจนี่โกรธไผก็ตามเกลียดไผก็ตาม สัวเฮาไปใจขาดตายในมือนั่น ไปนรกเลย อารมณ์ที่พอใจกับทรัพย์สมบัตินั้นต่างๆอาจจะเป็น อารมณ์ความรู้สึกที่โลภหรือหลงอันใดอันหนึ่งจังซี่ก็ไปอบายภูมิเลยเด้มันบ่แม่นธรรมดาเด้แต่ว่าถ้าอารมณ์ความรู้สึกพอใจในการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือบทธรรมข้อใดข้อหนึ่ง อารมณ์สิ่งเหล่านี้ จะขึ้นสู่สุคติภพหมายถึงโลกสวรรค์เป็นต้น ลักษณะนี้ นี่แหละ เฮาฮู้อยู่แล้วว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ก็คือความคิดของแต่ละคนความคิดความรู้สึกนี่แหละใจก็ดี เออเฮาคือบ่ควบคุมความคิดความรู้สึกของเฮาให้อยู่ในธรรมให้อยู่ในพุทธธรรมสงฆ์ เออ พระพุทธเจ้า หมายถึงความรู้ต่างๆที่เพิ่นวางไว้แล้วพระธรรมหมายถึงเฮาเดินตามความรู้ที่พระองค์วางเอาไว้พระสงฆ์คือตัวเองเข้าใจว่าล่ะคือตัวเองได้พระสงฆ์นั่นน่ะผู้ใดบรรลุธรรมได้ โสดาสกิทาคาอันนั้นแหละสังฆังสรณังคืออาศัยตัวเองพึ่งตนพึ่งธรรมอันนั้นแหละพระสงฆ์เอออันนี้เป็นสมมุติสงฆ์ เป็นคติตัวอย่างเฮ็ดแบบอย่างแนวทางให้เบิ่งซื่อเป็นผู้สืบทอดศาสนาโดยตรงพวกนี้ สมมุติสงฆ์นี่สืบทอดศาสนาโดยตรงทั้งรูปแบบรูปลักษณ์ลักษณะท่าทางการพูดการจาการเยื่องกาย อย่างพวกเนี้ยอันนี้เอิ้นว่าสมมุติสงฆ์ เออแต่ว่าถ้าสิเข้าสู่คำว่าอริยสงฆ์แท้ๆเนี่ยมีโสดาขึ้นไป เออ บ่ว่าสิเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประพฤติธรรมถ้าบรรลุเป็นโสดาขึ้นไปแล้วเรียกว่าพระเสมอกันกับพระแบบนี้ เออแต่ว่าเฮาเข้าใจนั่นคำว่าพระนั่นโกนหัวห่มผ้าเหลืองเอิ้นพระโลดเด้แยกให้มันเป็นเด้อันสมมุติสงฆ์หรือภิกษุ เออภิกษุยังเป็นผู้ขออยู่หรือแปลเพิ่นแปลไว้หลายแปลเข้าข้างตัวเองผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารภิกษุแปลว่าผู้ขอ เออเนี่ยคือขอทานเบิดล่ะอยู่นี่ ขอทานเบิดบ่ได้แม่นผู้วิเศษมาแต่ทางใดเด้อ นั่นแหละให้พวกเฮาแยกเป็นฟังธรรมให้มากๆแล้วพวกเฮาสิเข้าใจเอง นั่นแหละบ่แม่นผู้วิเศษดอก <coughs> เป็นผู้ขอแต่ว่าเป็นผู้สืบธรรมคำสอนโดยตรงของพระพุทธเจ้าทั้งรูปแบบรูปลักษณะท่าทางการพูดจาเออข้อวัตรปฏิบัติต่างๆมีธุดงควัตรสิบสามเป็นต้นนี่คือข้อวัตร เออนี่กิจที่พึงกระทำของ ภิกษุสงฆ์อันนี้ กิจที่พึงกระทำ พวกเฮาก็เฮ็ดไปตามสมควรสมควรแก่อุบาสกอุบาสิกาสมควรแก่สาสารูปของตัวเองนั่นแหละแก่ฐานะ จะอย่าลืมว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานถ้าผิดมากก็ผิดที่ใจคือคือหลายๆคนเฮาว่าถ้าเฮาเห็นภิกษุสงฆ์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แค่เห็นน้อยๆตามเอียงตามโทรศัพท์นั่นนะก็ไปวิจัยวิจารณ์เป็นทุกข์แก่ตน สร้างสร้างนรกให้กับเจ้าของเด้อส่วนมากคนเฮามันชินในการกล่าวตู่ใส่ร้ายผู้คนผู้อื่นไปตัดสินความผิดความถูกให้ผู้อื่นแต่ว่าบ่เคยเบิ่งเจ้าของดอก เออนั่นแหละเป็นหยังเฮาคือบ่ควบคุมใจ ฉะนั้นการทำสมาธิแปลว่าหยัง สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาบ่แม่นการท่านั่งไม่ใช่ท่านั่งหลับตาไม่ใช่เฉพาะว่าต้องท่าเดินจงกรมยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ว่าเป็นการสำรวมระวังความคิดตัวเองให้ตั้งมั่น ให้ตั้งมั่นในความสงบ คำว่าสงบคือต้องบ่หวั่นไหวบ่คิดพุ่นคิดพี มีอารมณ์เป็นเครื่องยืนยันว่าอุเบกขา บ่มีความสะเทือนเลื่อนลั่นบ่มีความหวั่นไหวนั่นเองนี่คือความหมายที่สุดของคำว่าสมาธิเออ และพวกเฮาเป็นหยังคือเฮาบ่เฮาคือบ่คุ้ม คุ้มความคิดของเจ้าของเองให้มาอยู่กับตัวเองลมหายใจนั่นแหละ เออ สมาธิทั้งหลายก็ พยายามฟัง สายที่เพิ่นปฏิบัติพวกวัดป่ากรรมฐานทั้งหลายเขาเจ้าก็สิสอนเรื่องนี้พวกเฮาเลือกเอา เลือกเอาเพื่อตัวเองนั่นแหละเออเพื่อตัวเอง <coughs> สมาธิมันก็ยังมีแบบสองแบบมิจฉาสมาธิ สมาธิทั้งหลายพวกเรานั้นเป็นไปเพื่อตาหูทิพย์เป็นไปเพื่อตาทิพย์เป็นไปเพื่ออยากรู้เรื่องผู้อื่นพวกนี้เป็นมิจฉาสมาธิอ่าส่วนไม่ได้เป็นไปเพื่อความสงบระงับอารมณ์ความรู้สึกแห่งตนเออนี่เป็นมิจฉาสมาธิพวกเฮานั่นให้เอาสัมมาสมาธิพ่อละ เออเป็นไปเพื่อความสงบระงับอารมณ์ของตนเองอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละที่เป็นตัวภพเด้อแต่ละคนถ้าผู้ใดบ่มีอารมณ์ความรู้สึกหมายถึงความรู้สึกทางใจผู้ใดก็เคยสูนผู้ใดก็เคยโกรธเคยโมโห ฟึบฟึบฟึบอยู่ในใจของเจ้าของอยู่ในความรู้สึกสั่นอยู่พี่เออผู้ใดก็เคยหูจักดอกดีใจไผก็เคยหูจักเออบ่แม่นความรู้สึกทางกายเด้ความรู้สึกทางกายแม่นสิเป็นพระอรหันต์ก็ตามคือกันกับพวกเฮานี่แหละเออเจ็บไข้ร้อนหนาวหิวปวดหัวปวดแขวตาย ตายถิ่มเอาไปเผาคือกันบ่ต่างกันเลย นั่นแหละถ้าผู้ใดอยากเห็นพระอรหันต์น่ะอย่าไปหาหม่องอื่นเด้อ หันเข้ามาเบิ่ง หูดังเจ้าของนั่นแหละหายใจเข้าหายใจออกอยู่หั่นน่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วสิเข้าใจดอก ต้องอาศัยการฝึกฟังซ้ำนี้ก็บ่ทันได้เข้าใจก็มีต้องมีการฝึกไปนำแน่ เอาละพอ